โอ้แม่กลับมาแล้วแม่กลับมาแล้ว โอ้ แม่กลับมา ครับ ครับแม่มาแล้วลูก แม่มาแล้วครับ ครับผม ครับครับครับมาหาแม่โอ้มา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 โอ้แม่กลับมาแล้วแม่กลับมาแล้ว โอ้ แม่กลับมาแล้วขาเจ็บเหรอลูก โอ้แม่กลับมาแล้วดูดิที่ตาสิลูกที่ตาสิ แม่กลับมาแล้วลูก โอ้คิดถึงแม่ โอ้ข้าวสุกคิดถึงแม่เหรอลูก ข้าวสุกคิดถึงแม่ คิดถึงแม่มากเหรอลูก แม่กลับมาแล้วลูกแม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวไปทำธุระแป๊บเดียวครับเดี๋ยวไปดูน้องก่อนสิ เอ้า จะมานั่งตักแม่เหรอลูก ดมแม่ดมแม่ ดมแม่ แม่เพิ่งกลับมาถึง เดี๋ยวไปดูน้องก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปดูน้องก่อนนะลูกนะโอ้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  โอ้หนูคิดถึงแม่หนูคิดถึงแม่มาก แม่ไปดูน้องก่อนนะไปดูน้องก่อนนะลูกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนี้นะ จ้าเอ๋แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้วลูก ข้าวปั้นมาลูกมา ทำส้ม ข้าวสวยอยู่ไหนจ้าครับครับเอาข้าวสุกเข้ามาด้วยนะคะ ข้าวสวยอยู่ไหนคะลูก ข้าวสวยอย่างนี้เหรอคะ ข้าวสวยอย่างนี้เหรอคะลูกคนเก่งของแม่ โอ้เก่งจังเลยลูกๆปะกวย ครับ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 แม่มาแล้วครับลูกโอ้คิดถึงแม่เหรอลูก โอ้ข้าวสุกคิดถึงแม่ น้องๆก็คิดถึงแม่ ข้าวเหนียวข้าวปั้น โอ้คิดถึงแม่ ข้าวสวย คิดถึงแม่ร้องมากเลยพี่คิมบอก ข้าวสุกร้องมากน้ำตาลตรงโน้น ข้าวต้มอยู่ข้างนอกแม่เอาข้าวต้มออกไปแทน เอาข้าวต้มออกไปแทนข้าวสุกข้าวตังมาลูกมา โอ้รับเล็บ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  ดีใจดีใจดีใจ ดีใจแม่มาดีใจกันใหญ่ พี่โชค <laughs> โชครับแม่เหรอลูก พี่โชคเก่งจังเลยรับแม่เนี่ย ต้มมาแทนข้าวสุกใช่ไหม ข้าวสุกเข้าบ้านต้มก็ออกมาแทนใช่ไหมลูก ต้มแม่เก่งเก่งมากเลยลูก เก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยครับ เด็กๆ <laughs> เอาป้ากล้วยมายืนซ้อนกับ <laughs> ข้าวปั้นโอ้โห ป้ากล้วย นั่งมองพี่โชคกันพี่โชคอยู่ตรงนั้น สามสีอยู่ตรงนี้ ข้าวปั้นไม่ใช่ต้มส้มเทาเทาครับ โชกุนอยู่ในบ้าน โชกุนอยู่ในบ้านเนาะ จ้าลูกจ้า จ้าลูก ข้าวเฉยของแม่เหรอคะ ครับข้าวเฉยของแม่เหรอคะ โอ้ยคนเก่ง มาถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ